สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พามาดูมุมทิวเลนเซียนะคะ มุมทิวเลนเซีย ปลูกในลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้ขอนไม้ ใช้ขอนไม้ แล้วก็อันนี้ก็ใช้ มะพร้าวสับนะคะ ขอนไม้เล็กๆค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นขอนไม้แนวตั้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ทิวเลนเซียอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ เขากำลังออกดอกแบบนี้นะคะ ใช้ขอนไม้แบบนี้นะคะ เป็นห้อยแขวนนะคะ เป็นแบบห้อยแขวน อันนี้ก็สวยค่ะ มุมทิวเลนเซียสวยๆเลยนะคะ เราจะใส่ไว้ในตุ๊กตาแบบนี้ก็สวยนะคะ ปลูกกับตุ๊กตาแบบนี้ แล้วก็ปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้ก็สวยค่ะ แล้วก็ในลูกลูกตีนเป็ดนะคะ ลูกตีนเป็ดแบบนี้ก็สวยมากเลยนะคะ สวยมากค่ะกำลังออกดอก ปลูกได้หลายหลายหลายแบบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกผสมแบบนี้ก็ได้นะคะ ปลูกใน เหมือนกับว่าเป็นตะกร้อนะคะ เป็นตะกร้อแบบนี้นะคะ ลักษณะในการปลูกนะคะ เป็นตะกร้อแบบนี้ก็สวยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ ตรงนี้นะคะ เราใช้มะพร้าวสับ มะพร้าวสับมัด แล้วก็เอาทิวเลนเซียนะคะ มามัด ติดกับมะพร้าวสับแบบนี้นะคะ โดยใช้ลวดแบบนี้นะคะ ลวดแบบนี้มัด แล้วก็จะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพุ่มสวยๆ เป็นพวงสวยๆ แต่แกนข้างในก็จะเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นตอไม้ แล้วก็ทำเป็นที่แขวนไว้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ทิวเลนเซียสวยๆนะคะ ในมะพร้าวสับแบบนี้นะคะ หุ้มด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะ แล้วก็เอาทิวเลนเซียยึดเลยค่ะ มุมนี้สวยมากนะคะ ปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้มุมสวยๆอีกหนึ่งมุมเลยนะคะ และเราก็สามารถปลูกไว้ในหอยโมบายแบบนี้ได้นะคะ วางไว้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องใช้วัสดุปลูก เราก็ปลูกไว้ในหอยโมบายสวยๆ น่ารักแบบนี้เลยนะคะ และอีกนี้อีกหนึ่งมุมนะคะ เราก็ปลูกแบบแนวตั้งนะคะ ปลูกแบบแนวตั้งแบบนี้เลยค่ะ ปลูกแบบแนวตั้งแบบนี้นะคะ แนวตั้งสามชั้นนะคะ แนวตั้งสามชั้นแบบนี้ค่ะ แนวตั้งสามชั้นแบบนี้ก็สวยน่ารักเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ